ใจที่เพียงพอเป็นจุดเริ่มต้นของความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fonthip lrish Crochet โครเชต์ง่ายๆสไตล์ฝนทิพย์ ไอริชง่ายๆสไตล์คนไทยนะคะ วันนี้มาพบกับทุกๆท่านอีกแล้วค่ะ โดยการจะพาดอกไม้ พาทำดอกไม้ดอกนี้นะคะ โดยที่เราจะทำจากเพชรตัวนี้ค่ะ นี่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นพร้อมๆกันเลยนะคะ โดยที่เป็นดอกไม้ที่ทำไม่ยากค่ะ เราจะไว้แทรกเอาไว้ตกแต่งในชิ้นงานของเราเหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้กำลังทำเสื้อ เสื้อสีโอรสนี้นะคะ แล้วต่อไปก็จะพาทำใบ ใบตัวนี้นะ ใบเป็นเถาๆเหมือนเดิมตามสไตล์ของฝนนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาพอทำชิ้นส่วน ส่วนประกอบโมทีฟนะคะ ได้เยอะๆแล้ว ก็จะพาทำวางแพทเทิร์น พอวางแพทเทิร์นเสร็จ เราก็จะวางตาข่ายกันนะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยค่ะ ขึ้นต้น โซ่หกนะคะ ล็อกไหมไว้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็สี่ติดกันเป็นวงกลมนะคะ ต่อด้วยโซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะทำกลีบตรงกลางนี้นะคะ ตรงกลางนี้ทั้งหมดหกกลีบ โดยใช้พันหัวเข็มสองครั้งนะ กลีบแรกเราจะลงไปสองหลัก รวมโซ่ด้วยก็จะเป็นสามหลักนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งลงเลย หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง พอเราได้อย่างนี้แล้วก็ให้เราดึงรวบนะคะ ดึงรวบ ต่อด้วยโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะ พันหัวเข็มสองครั้งลงในช่องวงกลมนี้นะคะ ปลดหนึ่ง ปลดสอง แล้วค้างไว้ก่อน พันหัวเข็มสองครั้งเหมือนเดิม ปลดหนึ่ง ปลดสอง ค้างไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะดึงรวบพร้อมกัน ปลดหนึ่ง ปลดสอง อย่างนี้นะ แล้วก็ดึงรวบ เราได้สองกลีบแล้วนะคะ อ่า บางทีมันก็มืด บางทีก็ปรับแสงไม่ค่อยได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง แล้วก็ลงในช่องเดิมนะ พันสองครั้ง กลีบหนึ่งเราจะใช้สามหลักนะคะ แบบนี้นะ หนึ่งรวบ ไปต่อนะคะ พันสองครั้งเหมือนเดิม นี่นะคะ พันสองครั้งเหมือนเดิม ได้ห้ากลีบแล้วนะคะ เหลือกลีบสุดท้าย โซ่ห้าค่ะ ได้หกกลีบแล้วนะคะ ให้เราจิ้มตรงนี้เลยค่ะ จิ้ม ซี ซี ติดกันนะ ทีนี้เราจะขึ้นกลีบชั้นที่ชั้นแรกก่อนนะคะ กลีบเล็กนี้ก่อน แล้วก็จะย้ายห่วงมา เอ่อ ย้าย ย้ายห่วงมานะคะ X โดยการ X แล้วโซ่สี่ พันหัวเข็มสองครั้ง ลงในช่องนี้ทั้งหมด เดี๋ยวกันนะ ดูอีกทีหนึ่ง หก หกหลักนะคะ เราจะลงทั้งหมดหกหลัก หนึ่งแล้ว สอง สาม สี่ ห้า หก พอเราได้หกหลักแล้วก็ให้โซ่สี่นะคะ ถักโซ่สี่ แล้วก็ปิดกลีบ นี่ค่ะ แล้วก็ X ย้าย ย้ายห่วงมา นี่เราได้กลีบที่หนึ่งแล้วนะคะ หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ ไม่ยากนะคะ เพราะว่า ครูฝนทำของยากๆไม่เป็นค่ะ <laughs> ก็ต้องต้องทำของง่ายๆนี่แหละค่ะ ต่อด้วยนะคะ โซ่สี่เหมือนเดิม อ่า แล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง อ่า ลงไปหกหลักเหมือนเดิมนะคะ ส่วนแพทเทิร์นนะคะเพื่อนๆทุกคน ถ้าจะหาดูก็เข้าไปดูใน Pinterest ได้นะคะ มีหลากหลายเลยค่ะที่จะให้เราหาดู ให้เราเอามานำมาใช้ได้นะคะ แล้วก็เอามาปรับให้เข้ากับตัวเรา นี่ แล้วก็โซ่สี่ปิดหลัก ปิดกลีบเหมือนเดิม อ่า ไปต่อนะ นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ สะสมโมทีฟของเราเอาไว้ พอเราได้พอประมาณแล้ว คิดว่าน่าจะประกอบตัวได้ ได้เยอะๆอะค่ะ เราก็ค่อยมาประกอบตัวกัน นะคะ อ่า สี่นะ ห้า แล้วก็หลักที่หก อ่า เดี๋ยวเราจะถักให้ ให้ครบเลยนะคะ ดอกไม้ดอกนี้เราจะนำไปเป็นดอกหลักหรือเป็นดอกแทรกของเสื้อเราก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่ว่าเราจะหยิบเอาไปใช้แบบไหน มันอยู่ที่ความต้องการความพอใจของเรานะคะ หก อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค โซ่สี่เหมือนเดิม ปิดกลีบ เนี่ยค่ะ อีกสองกลีบสุดท้ายนะคะ ลืมปิดเสียงลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ สุดท้ายแล้วนะคะทุกคน หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า แล้วก็หลักที่หก โซ่สี่ปิดกลีบเหมือนเดิม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปต่อชั้นที่สองนะคะ ชั้นแรกเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะซีติดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ซีแบบนี้ค่ะ แล้วหลังจากนั้นมาให้เราถักโซ่ไปนะคะ ถักโซ่ไปแปดโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พอได้แปดโซ่แล้วให้เราจิ้มตรงนี้นะคะ ในระหว่างหลังกลีบเนี่ยค่ะ ในระหว่างนะ เนี่ย มันจะมีสองเส้นอยู่ตรงนี้ จิ้มไป จิ้ม X เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นี่นะคะ จิ้มแบบนี้ แล้วก็ X หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จิ้มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็จิ้ม อ่ะ เหลือลูกสุดท้ายแล้ว ห้า หก เจ็ด แปด พอสุดท้ายเราก็จิ้มเหมือนเดิม นะ มันจะมีสองเส้นอยู่ตรงนี้เล็กๆ ย้ายห่วงมาค่ะ X ในช่องถัดมา อ่า เราได้แล้วนะคะ ด้านหลังมันก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ ทีนี้เราให้เราไปต่อนะคะ เราจะทำกลีบชั้นที่ที่สอง กลีบแบบนี้ เราก็ขึ้นต้นโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสามครั้งค่ะ แต่ถ้าท่านใดต้องการที่จะให้ อ่า กลีบเนี่ยมันยาวออกไปเยอะๆ ก็เพิ่มโซ่ตรงนี้ แล้วก็เพิ่มตรงพันหัวเข็มได้นะคะ ปรับใช้เอาได้เลยค่ะ เราลงไปทั้งหมดแปดหลักนะคะ ตรงนี้ หลักที่หนึ่งแล้ว หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด หลักที่แปด พอได้ครบแปดหลักแล้วให้เราโซ่ห้าเลยค่ะ ปิดกลีบเหมือนเดิม เหมือนกับที่เราทำชั้นแรกนะคะ อ่า นี่ค่ะ ได้แล้วกลีบที่หนึ่ง หน้าตาเขาจะออกมาเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ย้ายกลีบ เอ่อ ย้ายห่วงมาค่ะ โซ่ห้า จับ จับเส้นไหมไว้นะคะ เพราะเวลาที่เราพันเนี้ยมันจะได้ เอ่อ เป็นอะไรนะ สม่ำเสมอ แล้ว แล้ว แล้วก็ไม่ต้องตวัดเข็มมากนัก ถ้าเราไม่จับเนี่ย เราจะต้องตวัดแบบนี้ นี่นะคะ ก็รู้สึกว่ามันนี่ไป อ่า แต่สุดท้ายแล้วโดยรวมก็เอาตามถนัดเลยนะคะ อืม ทีนี้ที่คุณฝนจับเอาไว้อย่างนี้ก็คือถนัดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อืม ก็ไปเรื่อยๆนะคะ เราจะทำเสื้อไอริสใส่กันสักตัวเนี่ยบางทีมันต้องใช้เวลาเหมือนกันเนาะในการถักโมทีฟ แล้วก็จะดูยากตอน ตอนที่ถักตะข่าย มันก็อยู่ที่เราอดทนและเราจะฝึกฝนแค่ไหนอะค่ะ เอ่อ ฝึกฝนบ่อยๆ ทำบ่อยๆ มันความชำนาญมันก็จะเกิดขึ้นนะคะ อ่า ปิดกลีบเลย กลีบต่อไปค่ะ เราถักมาถึงกลีบสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจบพร้อมๆกันนะคะ อ่า จบกลีบที่ ที่หก ของชั้นที่สองเนาะ นี่ค่ะ เอ่อ ต้องขอออกตัวก่อนนะคะทุกคน ว่าครูฝนก็ไม่ได้ ไม่ได้เก่งมากมาย แต่ว่าก็จะพอมีความรู้ในการที่ ที่จะแบ่งปันได้อะค่ะ ก็เลยเอามาแบ่งปันกันนะ เออ เจ็ดแล้ว สำหรับพวกเราอะค่ะ ที่เราเป็นมือใหม่ด้วยกัน เพราะเราจะฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ สุดท้ายเราก็โซ่ห้าค่ะ สาม สี่ ห้า พูดง่ายๆว่าเราก็ทำกันไปตามอัตภาพของเรานะคะ นี่ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ครบแล้วทั้งหมดหกกลีบ ทีนี้เราจะเก็บริม เก็บริมนะคะ แต่ทีนี้เราจะใช้ เอ่อ เก็บโดยการถัก X X ง่ายๆนี่แหละค่ะ ทีนี้ตรง ตรงโซ่ตรงนี้นะคะ เราจะไม่ ไม่แทงทะลุไปอย่างนี้นะ ไม่แทงเข็มทะลุไป ให้เราจิ้มในโซ่นี้เลยค่ะ จิ้มแล้วก็ X แบบนี้นะ จิ้มในโซ่เลย แล้วก็ X ขึ้นมา จิ้มง่ายๆนี่แหละค่ะ แบบนี้เลยนะ ทีนี้พอถึงหัวมุมตรงนี้ให้เรา ให้เราจิ้มซ้ำลงไปนะ เพื่อที่จะไม่ให้เขาเป็นเหลี่ยม ให้มันเป็นมนๆ โดยที่เพิ่มลงไปอีกอันหนึ่ง อีก X หนึ่ง เดี๋ยวนะ ตรงมุมนะคะ เอาเฉพาะตรงมุมค่ะ ตรงมุมให้เราใส่ เติมลงไปนี่นะคะ มุมแล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จิ้มตรงโซ่ หรือเราจะจิ้มมุมตรงโซ่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ ใส่มุมตรงโซ่ดีกว่า รู้สึกว่ามันจะเป็นเหลี่ยม อ่า มุมตรงโซ่เนี่ยค่ะ อ่า ตรงโซ่เนี่ยเราจิ้ม จิ้มในโซ่เลยนะคะ จิ้มอีกในโซ่ แบบนี้ แล้วก็สีตรงกลางนี่ค่ะ วางกลีบ สีก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานของเรากัน นี่ค่ะ พอเราได้กลีบแรก <laughs> ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะ เราไปกลีบต่อไปเลยนะคะ กลีบต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ โดยการจิ้ม X ในช่องโซ่เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อ่า ถึงมุมนะคะ มุมตรงนี้เราเติมลงไปอีก x หนึ่ง นะ แล้วก็จิ้มไป ง่ายดีนะคะทุกคน ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เริ่มต้นนะคะ ผู้ที่อยากทำไอริส เอ่อ ที่เป็นมือใหม่นะคะ ค่อยๆทำ ทำแบบใจเย็นๆนะคะ เอาเดี๋ยว เอาถึงนี้ อันนี้นี่ ช้าๆ เราจะได้เสื้อตัวงามนะคะ มันจะเกิดความภาคภูมิใจตรงที่มันเป็นฝีมือเรานี่แหละค่ะ อ่า จิ้มไปนะคะ พอถึงสุดท้ายตรงนี้ อ่า นี่ค่ะ นี่กลีบที่สองมาแล้ว ก็ทำต่อไปนะคะ พอวนถึงรอบเราก็จบเหมือนเดิมค่ะ จบแล้วเราก็ตัดไหม เราก็จะได้ดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่มีอะไรมาก เป็นดอกไม้ที่ ทำง่ายสไตล์ฝนทิพย์เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับมือใหม่ทุกๆท่าน แล้วก็ขอให้ทุกท่านถักดอกไม้ดอกนี้อย่างมีความสุขและสนุกกับงานของเรานะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ